หลังจากปล่อยคลิปไปตัวแรกนะฮะ ก็เลยมีสปอนเซอร์ เขาบอกว่าเขาจะเติม gem ให้อ่ะ แล้วให้ผมเอามาสุยนะฮะ เอามาสุยตู้โชว์ เออ ผมก็เอาดิ ดีดิอย่างเงี้ย ยังไม่มีตัวอยู่นะฮะ เพราะว่าเล่นมาไม่ได้เติมเลย เออ ดี มีคนเติมฟรีให้ฮะ หรูเลยนะฮะ อยากได้ไอ้นี่เหมือนกัน ไอ้ตัวต้นไม้เนี่ย เขาว่าดีกันนะฮะ แต่จริงๆ ผมต้องหา หา unit ที่เป็น เป็น เป็นปืนก่อน เป็น gunner ก่อนนะฮะ ก็คงต้องไปสุยตู้ ตู้ปืนอะ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนี่ก็สุยได้หลายรอบอยู่ รอบละสี่สิบห้า คงต้องเป็นตู้นี้นะฮะ ไอ้นี่ก็ได้มาอย่างเยอะเลย Shadow Strike เนี่ย ไอ้ตัว ไอ้ตัวโจรจิ้มตายเนี่ย อ่า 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 ลุยนะฮะ คิดก่อน ยังไง ก็คงต้องเอาอะนะ ไป ลุยเลยนะฮะ ตูมแรกนะฮะ เอาปืนมาเยอะลูก เราเล่นสายปืนนะฮะ อ่า โหลดนานไอสัตว์ มาแล้ว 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 เหลือเหาะปล่อยลงมาแล้วนะฮะ ทิ้งตัวลงมาหนึ่งดอก ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย กากไม่ว่า ไอ้สิบ ไอ้นี่ เจ๊ง ลงมาทั้งชุดเลย โอ้โห มีแต่ super rare เฮ้ย ตัวนี้ดี ตัวผู้หญิง เสื้อแดงนี่ใช้ได้ ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ เก้าทับสอง รู้อยู่ รู้อยู่ แต่ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ที่ต้องการน่ะ ต้องการสายปืนตัวโหดๆอย่างเงี้ย ที่ต้องการที่สุดคือ The Seeker นะฮะ แต่ว่าอยู่ตู้ไหนไม่รู้ <laughs> ดู ดูกันต่อนะฮะ แพ็คที่สอง เรือหอมา ปล่อยลงมา ป้าบให้ หยี ตัวนี้ดีปะวะ ไม่ได้เล่นสาย Defender นะฮะ เอ้ย Legendary ซ้ำอีกแล้ว ไอ้โจรจิ้มตายมาอีกแล้วนะฮะ จิ้มทีเดียวตายนะ แต่มีเปอร์เซ็นต์แค่ยี่สิบห้า สามสิบมั้ง ก็ได้ตัวปืนพิษมาตัวหนึ่ง ตัวไอ้นั่น buff ปืนด้วยว่ะ ไอ้ผู้หญิงข้างบนอะ buff ปืนนะฮะ โหดนะฮะ แต่ว่าเลือดน้อยชิบหาย สามหนึ่งมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่แม่ง buff ปืนโหด โหดอยู่ โหดอยู่ ปืนกับ scout ด้วย แต่ buff ปืนยังไงก็สู้ไอ้ลุงลูกซองไม่ได้อยู่แล้ว ต่อกันเลยนะฮะ ไอ้เหยียดเคไม่มี Legendary อีกแล้วนะฮะ super rare ก็ซ้ำนะ ตัวถึกๆมาทำไมวะ ไอ้ตัวแม่มด ตัวตลกหญิงน่ารักข้างบนตัวเล็กนั่นใช้ไงวะ <laughs> ไม่รู้จักนะฮะตัวนั้น ไม่เป็นที่พอใจเลยการสุ่มครั้งนี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะ สุ่มฟรีไม่ใช่ตังเรา ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์มากนะฮะ ที่มอบ gem มาเพื่อให้ thegreadt มาสุยโชว์ ก็เลยได้มีคลิปกัน ปาบ โอ้โห โอ้โห อันนี้กากเลย มี super rare ตัวเดียว อะไรวะนั่นน่ะ รู้สึกจะตัวลดลด attack พวก scout ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ทำไมมันกากอย่างนี้ ทำไมตอนแรกที่ที่เป็น gem ฟรีจากเกมอะ แม่งสุ่มได้โคตรดีเลยอะ พอสุ่มเองทำไมมันแกลบชิดอย่างนี้วะ ลุยกันต่อนะฮะ ตราบใดที่ gem ยังไม่หมดได้อีกสักสองทีมั้ง ลองเอาอันนี้มั่ง แพ็กใหม่มั่งนะฮะ อย่าเอาเงือกนะฮะ เยเก้ต้นไม้ในตำนานมาแล้ว โอ้ยไอ้สองดาบข้างบนก็ดีผู้หญิงสองดาบข้างบนเอ้ยได้ต้นไม้มาไอ้เหี้ยหรูหรูอะหรูอะหรู สุดยอดสุดยอดอัพ เอส พี นะฮะ ถ้า skill เต็มห้าอัพทีละเจ็ดลงมาปุ๊บทีละเจ็ด ยาวไปจะเอานี้ต่อไหม เอาเอาปืนดีกว่า อันสุดท้ายละคือยังไงก็อยากได้ปืนเด็ดๆกว่านี้ ช่างใจนะฮะช่างใจ อืม เอาปืนแล้ววะ ลุ้นนะฮะแพ็คสุดท้ายนะฮะ เย่ดิจิทัลซ้ำอีกแล้วเวรกรรมเฮ้ยแต่ได้ super rare ตัวข้างล่างตัวลูกค้อนอ่ะเออมีแล้วซ้ำเอาเอาไว้แดกนะฮะ มีตัวไม้เท้าใช้ได้ตัวนี้ดีสาย mage นะฮะ โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ที่ ให้ gem ฟรีมานะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเรื่อยๆนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะฮะ Invite Code ของ thegreadt นะฮะ ซี พี ที หกห้าหนึ่งเจ็ดห้า เอฟ ซี เอ นี่ใครเล่นก็ฝากเติมหน่อยนะฮะ กดพิมพ์เข้าไปนะฮะกดพิมพ์โค้ดของ thegreadt เข้าไปก็คุณได้ของเราก็ได้ของนะครับขอบคุณครับ